อ๋อ test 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 1 2 3 4ตีไหม ไม่ตีนะ จะได้ปิดให้ไง
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เจออีกแล้ว เอาแก๊ง มา
พร้อมที่การเข้าเลย
ครับอ่ะมาใครถามโดนัทมา ได้มา
วันนี้เดินทางมายังไงครับ
ครับวันนี้ก็อย่างเมื่อวานนะครับที่เราไปออกรายการแล้วก็เจอกับพี่ประทีปนะครับแล้วก็เรื่องของคลิปเสียงปริศนานะครับมีการพาดพิงนะครับพูดถึงคนชื่อประทีป นะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะก็ ตำแหน่งในเวลานั้นเนี่ยมีแค่พี่เขาคนเดียวนะครับผมก็เลยถามพี่เขาว่า ถ้าสมมติพี่บริสุทธิ์ใจพี่พร้อมที่จะออกมาหาความจริงแล้วก็ดำเนินการเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจไหม เขารับปากผมนะแล้วก็นัดกันวันนี้4 โมงนะครับก็พี่เขาก็มาตามนัดจริงๆนะครับนะเมื่อกี้ผมถามเบื้องต้นแล้วเขาก็มั่นใจตำรวจแต่เดี๋ยวถามเรื่องของดีเทลรายละเอียดวันนี้ ในส่วนของที่พี่ประทีปเขาจะมาดำเนินการเนี่ยพี่เขาจะมาส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็ เดี๋ยวให้พี่เขาบอกนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ประสานทางท่านอัครเดชพิมลศรีนะครับนะท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านทราบเรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะช่วยติดตามเรื่องนี้ให้นะครับ
ครับสำหรับผมนะครับวันนี้เนี่ยนะวันนี้ผมเตรียมหนังสือร้องเรียนกล่าวโทษเลยนะครับคือชัดเจนนะฮะเรื่องของการดำเนินคดีเพราะว่าผมจะเสียหายนะครับเพราะว่าคลิปเสียงเนี่ยมันระบุชัดเจนว่าคนชื่อประทีปในสคบ คนชื่อประทีปในสคบเนี่ยมีอยู่คนเดียวนะครับนะฮะตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคนชื่อประทีปในสคบอีกเลยนะครับในสาระสำคัญของคลิปเสียงเนี่ย หาว่ากล่าวหาว่าผมเองเนี่ยนะฮะถูกโปรโมทขึ้นถ้าโปรโมทขึ้นก็จะสามารถกำกับดูแลแล้วก็สั่งการผมได้นะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าเป็นขี้เนี่ยนะผมว่ามันเป็นการดูถูก ดูถูกผมนะฮะดูถูกระบบข้าราชการไทยนะครับผมว่าข้าราชการไทยของเราเนี่ยเป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยนะครับคงไม่ต้องไปเดินตามใครไปต้องตอกแล้วก็ไปต้องไปอยู่ใต้อุ้งมืออุ้งตีนใครนะครับผมว่านะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าเป็นการดูถูกอย่างดูถูกเหยียดหยามอย่างรุนแรงนะฮะวันนี้ผมต้องมาหาความเป็นธรรมต้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดครับ
พี่ได้ฟังคลิปเสียงหรือยังครับ
ได้ฟังแล้วฮะ
ตัวเสียงคนพูดที่เจรจาเนี่ย พี่พอจะคุ้นไหมว่าเป็นใครในสคบ
ก็คุ้นนะฮะคุ้นมากด้วยนะครับ
มีตัวตนไหม
มันคงไม่ใช่เทวดา นะฮะก็มีตัวตนนะแต่ว่า
อ่า
ครั้งนี้นั้นเนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยอาจจะต้องไปพิสูจน์เรื่องของกระบวนการทางด้าน AI สักด้วยก็เรื่องการพิสูจน์หลักฐานผมเชื่อว่าผมเป็นอดีตตำรวจนะฮะ ผมเชื่อในศักยภาพของตำรวจไทยนะครับตำรวจไทยไม่เคยไม่น้อยหน้าตำรวจใดแล้วก็ คลิปนี้เนี่ยทางคุณพอเองเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นเสียงจริงของเขาครับ
พอจะ แง้มได้ไหมพี่ระดับไหนเสียงคนที่คุยกับพอ บิ๊กเลยไหมหรือเป็น
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเองเขาเคยถ้าเป็นบุคคลที่นิรนามในคลิปเสียงเนี่ย ถ้าเขาได้มีการสัมผัสงานกับผมนะครับนะฮะเพราะในอดีตเนี่ยผมเองผอ.กองขายตรงนะครับก็ทำ ภารกิจเกี่ยวเรื่องแชร์ลูกโซ่บทบาทหน้าที่นะครับ ทางบุคคลคนนี้เนี่ยถ้าเป็นบุคคลนิรนามคนนี้นะครับเขาเคยทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องปราบปรามเรื่องของอะไรแชร์ลูกโซ่แล้วเคยพา คนมาด้วยนะฮะถ้าเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าใครแต่ผมในนี้เนี่ยผมให้ทางเจ้าที่ตำรวจ ตรวจสอบด้วยนะฮะซึ่งผมเชื่อว่า ฝีมือตำรวจไทยเนี่ยจัดการได้แน่นอนครับ
ตำแหน่งเล็กกว่าพี่ไหมครับ
เขาไม่ใช่ข้าราชการ
ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ข้าราชการนะ
วันนี้จะกล่าวโทษใครบ้างคะ
วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คลิปเสียงเนี่ยมันแพร่ภาพไปทั่วนะฮะดังนั้นผมเองเนี่ยไม่ได้เจตนาที่จะเอาความผิดกับบุคคลที่เป็นแพร่ภาพโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับนะฮะแต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยเราเจตนาที่จะเอาคนที่กล่าวอ้างทำให้ผมเสียหายนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับแต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจก็จะสอบปากคำซึ่งกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมเชื่อว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่จะเกี่ยวข้องนะครับ
ข้อหาอะไรครับที่จะมาร้องแจ้งความเนี่ย
คือข้อหาหลักๆนะครับก็หมิ่นประมาทแล้วก็ หมิ่นประมาททางคอมพิวเตอร์แล้วก็มีความผิดตามพรบคอมในการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงครับ
อืม ครับ โอเคไหม โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
นัดเจ้าหน้าที่อะไรยื่นเอกสารอะไรนัดเจ้าหน้าที่ที่ออกไปยื่นเอกสาร
เดี๋ยวออกไปฝั่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตามฝั่งนู้นเพราะว่าเขารอรับฝั่งนู้น
เดินไปอ่ะเดินไป
เดี๋ยวเอา
นายกรัฐมนตรีพร้อมเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ก็ได้เดินทางนะคะมาในวันนี้เนี่ย
มีแล้วใช่ไหม
โดย หลักๆสำคัญเนี่ยคือมาแจ้งความนะคะหลังจากที่มีคลิปเสียงที่มีการพาดพิงไปถึงตนพาดพิงชื่อไปถึงตนนะคะโดยจะมาแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าในวันนี้ค่ะและก็ในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นที่สำคัญกว่านะคะ
โอเครับทราบ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจนิววันแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจสนธิเอ็กทุกท่านครับ แน่นอนครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนั้นเป็น คุณกัน นะฮะจอมพลัง ซึ่งพา ผู้เสียหายนะครับที่อยู่ในคลิปเสียงนะครับ ชื่อคุณประทีปทำงานอยู่ในสคบก็ได้พา มาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ แล้วก็ แจ้งความดำเนินคดีนะครับ กับบุคคลที่ทำให้เสียหายนะครับ ในส่วนของ ข้อหา หมิ่นประมาทนะครับ โดยคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนนี้ ก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมฝากติดตามคุณผู้ชม รับชมไปกับเรานะฮะในส่วนของ บอสพอนะครับ วันนี้ ซึ่งจากที่เราทราบเมื่อสักครู่นะครับ คาดว่า ทางด้านคุณพอนะครับ น่าจะถูกจับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คาดว่าน่าจะนำตัวมาสู่ที่กองปราบแห่งนี้เช่นกันนะครับ ยังไงฝากคุณผู้ชม ติดตามรับชมรับฟังไปกับเรา New One X New One Life แล้วก็สนธิ X นะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับนะฮะ ช่วงนี้ผมขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงของ ทางด้านตัวคุณพอมาถึงที่กองปราบแห่งนี้อีกสักครู่พบกันครับ